ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์คนมาแค่หยิบมือก็ไม่สน หลับหูหลับตาเดินหน้าสมุย พลัสต่อ ก็เป็นการแปลงหัวข้อจากอันนี้ที่เขาบอกว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ดึงนักท่องเที่ยวมาแล้ว 9,000 กว่าคนจ่อลุยต่อสมุย พลัส พูดเหมือนดูดี แต่ความเป็นจริงตอนนี้ประมาณ 3 สัปดาห์ ข่าววันที่ 22 ก็ 22 วันนั่นแหละ 9,000 กว่าคนเนี่ย มันน้อยมากนะ จากเดือนละล้านกว่า เอาเป็นว่าเหลือแค่ประมาณ 1% น่ะ คือถึงแม้ว่าตัวเลขมันเหมือนจะดูเยอะ แต่แค่ 1% เนี่ย คือถ้าเราเปิดกิจการอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเรามีรายได้เหลือแค่ 1% ของรายได้ที่เราเคยได้ และเรามีรายจ่ายที่เราต้องจ่ายทุกเดือนเป็นรายจ่ายตายตัว Fixed Cost อย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟ ค่าจ้างพนักงาน ค่าเช่าสถานที่ สมมุติว่าประมาณ 40% ของรายจ่ายรวม ซึ่งก็ถือว่าน้อยอยู่นะ 40% ปกติเขาน่าจะมากกว่านี้ แต่รายได้เราแค่ 1% รายได้ 1% รายจ่าย 40% เปิดแล้วคุ้มไหม ขาดทุน ฉะนั้นวันก่อนก็เลยมีคนที่มาคอมเมนต์ว่าได้ไปพักมาแล้วช่วงหลังจากที่เปิดแซนด์บ็อกซ์นั่นแหละ แล้วก็แทบจะร้าง ก็เขาเปิดแล้วไม่คุ้มไง ฉะนั้นคนมาก็ผีหลอก หมายถึงว่ามันคงมีให้เที่ยวมากขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไร เพราะว่าเปิดแล้วไม่คุ้มจริงๆอ่ะ คนมาอยู่แค่เนี้ย จะเที่ยวอะไรอ่ะ แล้วแถมประเทศตอนนี้ก็ไม่ให้บินเที่ยวบินในประเทศ รถทัวร์ก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าไม่ได้ทั้งหมดหรือเปล่านะ แต่ว่าจะออกจากภูเก็ตตอนนี้ก็คือออฟเชื่อเลยมีคนให้บริการแบบต้องซื้อเป็นเฉพาะอ่ะ ไม่มีสาธารณะแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องซื้อเป็นเฉพาะอ่ะ เราก็ไม่รู้ราคานะ ใครรู้ราคาบอกหน่อย คนที่รับเป็นอะไรรถส่วนตัวจากภูเก็ตไปต่อสมุยเอ่ยหรือว่ากลับมากรุงเทพหลังจากที่อยู่ภูเก็ตครบ 14 เนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ ก็คือเป็นจังหวะทำมาหากินของคนบางกลุ่มนั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าผิดอะไรนะ แต่ว่ามันก็คือความละเหี่ยใจไง เราให้ดูตัวเลขนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหาว่ามั่วอันนี้คือเว็บของการท่องเที่ยวเองเลยนะ ทุกอันเดี๋ยวจะลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอ ว่ามาเยอะแค่ไหน อันนี้เอาภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก่อนนะ เป็น daily ก็คือของวันที่ 21 กรกฎาคม อาจจะดูลายตานิดนึงตัวมันเล็ก คนเข้ามาวันที่ 21 กรกฎาคม 377 คน นี่ผ่านมา 3 สัปดาห์แล้วยังเข้ามาแค่นี้ ก็คือตีซะว่าเข้ามาวันละ 400 คน 30 วันก็ 12,000 ไง แล้วหลังจากนี้มันจะเพิ่มมากกว่านี้อีกได้ยังไง ทั้งที่ข่าวออกมาก็มีแต่แย่ ประเทศก็ติดเชื้อพุ่งขนาดนี้ คนมาเขาก็ต้องดูมาก่อนนะ แล้วก็จำนวนคนทั้งหมดที่เข้ามาแล้วจนถึง 21 กรกฎาคมคือ 9,300 กว่าคน ทีนี้ตามหัวข้อเราบอกว่าสมุยใช่ไหม สมุย ตัวเลขสมุย คนเข้ามาต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ภูเก็ต 300 กว่าคนเกือบ 400 ต่อวัน สมุย วันนี้เข้ามา จากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์คืออย่าไปดูข้างล่างนะอันนั้นตัวเลขรวม16คน วันที่21กรกฎาคมมาต่อจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับไม่ได้มาจากเข้าสมุยโดยตรงนะ16คนสะสมรวมตั้งแต่15ถึง21กรกฎาคมคือ6วันตั้ง86คน6วันเข้ามาตั้ง86คน เฉลี่ยวันละ14คนนะเยอะมากภูเก็ต300เกือบ400แล้วก็อันนั้นคือเข้ามาต่อจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะว่าเขาไม่มีที่จะไปไงใช่ไหมเขาก็ต้องมาสมุยนั่นแหละจะไปไหนได้อีกอ่ะแล้วก็คนเข้ามาโดยตรงจากต่างประเทศคือไม่ผ่านภูเก็ตเข้ามายังไงไม่รู้นะอีก20คนใน6วันใน15ถึง21กรกฎาคมสรุปว่าตั้งแต่เปิดมา15กรกฎาคมถึง21กรกฎาคม6วันเนี้ยมีเข้ามา20บวก86 106คนแน่เยอะมากครับก็คือฝ่ายขายของเราเขาโหมกันเต็มที่มาน้อยยังไงฉันไม่สนคืออ๊อฟเชื่อว่ามันเป็นข่าวเอาหน้าของคนจัดการประเทศ โดยที่คนทั่วไปเขาคงไม่ได้มาสนใจตัวเลขหรอกเขาก็มองว่าเปิดแล้วไงเปิดแล้วได้แค่นี้ไงช่าง <laughs> คือมันไม่เหมือนปีที่แล้วคือตั้งแต่ต้นเราก็ไม่นึกว่าจะกฎระเบียบเยอะขนาดนี้ถ้าเปิดแบบกฎไม่เยอะแล้วได้ประมาณนี้เราก็ถือว่ายินดีด้วยเพราะว่ายังไงก็อาจจะมองว่ามันหน้าฝนแล้วก็ประเทศเราโควิดเยอะอะไรก็ตามเดี๋ยวต่อไปคงจะดีขึ้นแต่ว่าพอมีกฎระเบียบมากมายที่รายงานข่าวมาตลอดเนี่ยกลายเป็นว่า คือมันคงได้แค่นี้แหละ ถ้าเขาไม่ผ่อนคลายกฎไม่มีปล่อยข่าวที่มันบีบบังคับออกมาเนี่ยมันก็คงจะดีขึ้น ตามข่าวนี้นะครับดูชื่อกันเอง มันมีคนคนหนึ่งอ่ะเราไม่ได้บอกใครนะที่มันเป็นต้นต่อ ของรอบ3เนี่ย นะแต่ว่าตามชื่อตรงนี้ก็คือดูเองแล้วกันมาโผล่ในข่าวนี้ที่มันเกี่ยวกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ได้ยังไงอ่ะ การประชุมครั้งนี้แผนเปิดประเทศรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์คือมาเป็นคนคุมเรื่องนี้ได้ยังไงอ่ะ แล้วก็กระทรวงก็ไม่ใช่กระทรวงที่มันเกี่ยวกับเรื่องเที่ยวสักหน่อยอ่ะ ก็ขอข้ามมาเลยนะครับตรงนี้กำหนดแนวทางมาตรการสมุย พลัสก็คนนั้นแหละที่พูดเมื่อกี้แหละกำชับให้ทุกหน่วยงานนำแนวทางการดำเนินการในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาใช้ในสมุย พลัสโมเดลเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติงานต่อไป คือยังกับมันสำเร็จแล้วเนี่ยแหละแล้วแนวทางถ้าเกิดเอามาจริงเนี่ยทำไมมันไม่เหมือนกันเพราะว่าสมุย พลัสเนี่ยจะต้องอยู่โรงแรม Extra Plus ก่อน7คืนแล้วค่อยไปชา Plus คือ Plus Plus ทั้งหลายเราก็งงตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะ <laughs> ยังจะมาหลาย Plus อีกนะ แล้วก็ต้องอยู่ในห้องก่อน3คืน แล้วก็อีก4คืนก็ไป Seal Route ของเขาซึ่งไม่รู้คืออะไรแต่เดาว่าเป็นทัวร์หรือเปล่าอันนี้มันเหมือนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ตรงไหนคือเงื่อนไขของสมุยเนี่ยมันแย่กว่าภูเก็ตซะอีก แถมค่าใช้จ่ายก็น่าจะสูงกว่าด้วยเพราะว่าการเดินทางนั้นคือไม่ได้มีเที่ยวบินตรงใช่ไหมก็ต้องมาต่อสายการบินแพงๆเพื่อเข้าเกาะอันนั้นต่อหนึ่งแล้วก็เรื่องของ7คืนแรกที่ Extra Plus ซึ่งเดิมก็คือโรงแรมกักตัว AQ ก็ยังไม่ทันจะเปิดก็มีโครงการแซนด์บ็อกซ์มาซะก่อนเขาก็เลยคงจะเรียกร้องกันว่าเอ้ยแล้วฉันจะทำยังไงก็เลยกลายเป็นว่าโรงแรมกักตัวที่ยังไม่ทันจะเปิดก็เลยบีบให้นักท่องเที่ยวไปอยู่โรงแรมที่เคยเป็นกักตัวก่อนละกันก็คือเลยแปลงชื่อจาก ALQ มาเป็น Extra Plus โอ้นี่ไงโผล่มาแล้ว Seal Route ก็คือสีน้ำเงินนะครับ Day 1 ถึง 3เนี่ยอยู่แต่เกาะสมุย แล้วก็ Day 4 ถึง 7ชัดเจนแล้วไม่ได้อิสระแต่อย่างใดก็คือไปเที่ยวได้แต่ว่าต้องไปเนี่ยนะตามเส้นทางที่กำหนดคือสีน้ำเงินคือหาดถ้ำร้างแล้วก็หมู่เกาะอ่างทองทัวร์แน่นอนฉะนั้นถ้าเกิดไม่ยอมไปก็อยู่ไปเลย7โรงแรมแพง Extra Plus เลย แล้วก็8 ถึง 14ก็ค่อยสามารถไป เกาะเต่าแล้วก็เกาะพะงันได้ ก็คือสรุปคือการกักตัว7คืนนั่นเองเพียงแต่ว่าถ้ายอมจ่ายเพิ่มก็4 ถึง 7ก็จะไปหมู่เกาะอ่างทองนั่นได้ แล้วอันนี้คือข้อสังเกตนิดนึงว่าตามเส้นสีส้มที่เขาโยงเอาไว้เนี่ย จบจาก2เกาะนั้นก็คือสุดท้ายต้องกลับมาสมุยใช่ไหมจากเดิมที่พวกเราเคยไปมาเนี่ยจริงๆจากพะงันเนี่ยไปลงสุราษฎร์โดยตรงได้แต่ไม่รู้ตามเส้นที่โยงไว้นี่ก็คือต้องกลับมาสมุยเท่านั้นอย่างเดียวหรือเปล่า แล้วก็อันนี้คือตารางที่ confirm เมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะครับวันที่1 ถึง 3ก็อยู่แต่ที่พักแต่ไม่ได้หมายความว่าอยู่แต่ในห้องก็คือออกนอกห้องพักได้ใช้บริการต่างๆที่อยู่ในที่พักได้ แต่ว่าก็ต้องอยู่แต่ในที่พักไง มันก็คงไม่ได้เลวร้ายเพราะว่าโรงแรม Extra Plus เนี่ยก็คือโรงแรมสุดหรูนั่นเองใช่ไหมแต่แค่ว่าจ่ายแพงเท่านั้นเอง แล้วก็วันที่4 ถึง 7ก็ที่เขาบอก ท่องเที่ยวแบบ Seal Route ก็คือ Seal Route ไม่ใช่เดินอยู่ในเกาะสมุยนะเดาเอาเพราะว่าเขาไม่ได้พูดนี่ว่าเดินอยู่ในเกาะสมุยได้ Seal Route ก็ถ้ำร้างหมู่เกาะอ่างทองคนเข้ามาต้องฉีดวัคซีนแล้วนะ แล้ว <laughs> ยังทำยังกับไม่ฉีดอย่างนั้นแหละถ้าคนไม่ฉีดวัคซีนแล้วทำอย่างเงี้ยเราไม่ว่าอะไรนี่ฉีดแล้วยังจะทำยังกับเป็นตัวเชื้อโรค แล้วก็ day 8 ถึง 14นะครับก็ไปเกาะพะงันเกาะเต่าได้แล้วก็ถ้าจะครบ14แล้วจะออกจากสมุยก็คือจะต้องมีหลักฐานยืนยันว่าได้พำนักในชาพลัส และ อันนี้ยังใช้คำว่า ALQ อยู่อีกและ ALQ ครบกำหนด14คืนคือต้องอยู่2ที่เลยที่ละ7วันหรือจะอยู่ ALQ หมดเลยก็ได้ถ้ามีตังจ่ายหนังสือเดินทางและวีซ่ากรณีคนต่างชาติที่มีการประทับตราแล้วตอนขาเข้าแล้วก็3ก็คือหลักฐานยืนยันการตรวจโควิด ที่ไม่พบเชื้อตลอดระยะเวลา14คืนที่อยู่ในเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่า ก็คงตรวจ3รอบเหมือนกับภูเก็ตแล้วก็ค่าตรวจน่าจะแพงกว่าตามที่มีบางคอมเมนต์เขาบอก สุดท้ายก็ขอย้ำนะครับว่าการที่มีขั้นมีตอนที่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรแต่มันผิดที่มันเยอะแล้วถามว่าคนมาก็คือลูกค้าแต่ต้องมาทำอะไรเยอะแล้วทำแล้วมันป้องกันได้จริงหรือไม่อันนี้ยังเป็น question mark เพราะว่าคนยังมาน้อยคุณก็ยังดูเหมือนยังคุมได้กับการที่ไปบีบเขา แล้วถ้ามาเยอะกว่านี้ล่ะ แล้วทางประเทศเคยพยายามเล่นเลขศูนย์รักษาความ perfect มาแล้วแล้วตอนนี้เป็นไง พุ่งกระฉูดอยู่ดี นั่นก็คือการที่คุณไม่ยอมรับว่ายังไงสุดท้ายต้องมีการแพร่ระบาด คุณพยายามจะกักเอาไว้มากที่สุด ถ้ากักแล้วมันไม่เสียอะไรก็ว่ากันไป แต่กักแล้วมันเสียหายมาก คนเข้ามาแค่หลักสิบ 6 วันเข้ามายังได้ถึงแค่100กว่าคนอย่างที่ออฟให้ดูตัวเลขไป ซึ่งเทียบกับภูเก็ตไม่ได้เลย ภูเก็ต 6 วันก็วันละเกือบ400ใช่ไหม6 วันเขาก็น่าจะ 2,000 กว่าแล้ว แต่นี่ 6 วันยังแค่100กว่า แถมยังมาต่อจากภูเก็ตซะด้วยอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดว่าเขาไม่เล่นมุกอย่างที่ข่าวที่ออฟเคยบอกไป วันก่อนนะ ว่าอยู่ภูเก็ต 7 วันแล้วมาต่อสมุยได้อีก 7 วันนะ ถ้าไม่เล่นมุกนี้นะ นักท่องเที่ยวคงมาแค่กระหย่อมเดียว หยิบมือเดียวครับ แล้วเขาก็จะหาข้ออ้างทำต่อไม่ได้ เพราะว่าคนมันน้อยเกินไปครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ